ลูกป้า
ไม่ตก
อันนี้จะขายของปะ
ไม่ตก
หมายถึงว่าเดี๋ยวจะขายของใช่ไหม
ใช่
เส้นได้เส้นได้หน่อยมองตรงกลางแป๊บนึงโอเคไปเลย
ขายอยู่
อ่ะเป็นไงบ้างชีวิตที่ผ่านมาครึ่งปีแรก
ครึ่งปีแรกก็
เออเราอยากเล่าเรื่องอะไรก่อน
กระหน่ำอยู่แล้วค่ะ
เออยังไง
กระหน่ำทุกปี
style สอดอเนาะ
style สอดออยู่แล้ว
อ่า
สอดอ style อยู่แล้วก็วันนี้ก็น่าจะมี2เรื่องใช่ไหมคะที่อยากจะถาม
อ่า เราเตรียมมาแล้ว
มันรู้ว่าต้องตอบอะไร
เออ
น่าจะสามเรื่อง
น่าจะมี 2 เรื่อง3เรื่องอ๋อ
เออ
ไม่คาดไม่ถึงอีกเรื่องนึงคืออะไรคะ
เรื่องความรักเรื่องเพื่อนเรื่องเงินอ่ะเออ
อ่า
เอาเรื่องไหนก่อนดี
เอาเรื่องเงินก่อนเรื่องกระเป๋า
เอาเรื่องเงินก่อน เรื่องกระเป๋าจริงๆเรื่องนี้จะเป็นที่แรกที่ได้พูดเลยนะเพราะว่าได้ประกาศไปแล้วว่าได้จะไม่พูดเพราะว่าได้จะพูดที่ชั้นศาลทีเดียวคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วได้ไม่อยากจะพูดเพราะว่ามันจะมีเรื่องของแบบ
อ่า
เนื้อหาใจความที่แบบทางเอกสารอะไรต่างๆแต่
เอกสาร
อืม
ว่าถ้าไม่พูดเลยอ่ะมันก็เราก็จะถูกกล่าวหาไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการแบบว่าซื้อขายได้ขายกระเป๋าแบรนด์เนมทาง live stream live ไลฟ์สดแล้วก็คือเราเป็นการขายทาง สาธารณะแล้วปิดการขายทางสาธารณะแล้วก็มีการบันทึกอย่าง โดยตรงไปตรงมาก็คือเวลาขายไม่ได้ขายแบบถ่ายรูปแล้วขายแล้วบอกว่าไม่ตรงปกก็คือเห็นชัดเจนบอกรุ่นบอกทุกอย่างอย่างเรียบร้อยแล้วมันเป็นการขายแบบบิดประมูลดังนั้นคือคนที่ซื้อไปอ่ะคือต้องยอมรับในสภาพ
สภาพ
และเงื่อนไขต่างๆแล้วก็สู้กันในราคานั้นไปทีนี้มันเกิดการที่แบบลูกค้าได้ของไปแล้วไม่ชอบก็เลยนำมากลับมาคืนการนำกลับมาคืนเนี่ยคือไม่ได้ขายคืนแต่เป็นการนำมาฝากขายต่อประมูลใหม่แต่ทีนี้มันเป็นการที่แบบว่าวันนั้นอ่ะได้น่ะไลฟ์อยู่
เพื่อประมูลใหม่
คือได้เวลาไลฟ์แล้วได้ไลฟ์5ชั่วโมงแต่คนที่ไปรับของก็คือเป็นเลขาวันนั้นลูกค้าเอาของมาคืนได้ที่หน้าบ้าน เลยแล้วทีเนี้ยคือกว่าที่เลขาจะแบบบอกได้อ่ะมัน5ชั่วโมงแล้วเวลาพอเราไลฟ์จบอ่ะทุกคนก็รีบเก็บของกลับบ้านไปก็เลยไม่ได้สื่อสารกันพอไม่ได้สื่อสารกันอ่ะของมันก็เลยค้างสต็อกอยู่3เดือนได้ไม่รู้ว่าของมันค้างอยู่ที่บ้านได้นั่นแหละดังนั้นคือได้เพิ่งมาเจอของค้างที่บ้านได้ประมาณ3เดือนแล้วก็ตกใจว่าอันนี้ของของใครของเพื่อนหรือเปล่าของเพื่อนได้ที่เอามาขายหรือเปล่าไม่ใช่แล้วก็น้องอีกคนนึงก็บอกอ๋อลูกค้ามาฝากอ้าวลูกค้ามาฝากตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เรามาฝากแต่ตุลาเอ้าแล้วมาฝากแต่ตุลาแล้วทำไมของอยู่ตรงนี้ งั้นลูกค้าให้ทำยังไงเอาลูกค้าฝากขายลูกค้าฝากบิดโอเคแล้วก็เอาไปให้เพื่อนบิดให้พอเพื่อนบิดให้มันก็ไม่ได้ราคาเพราะว่ามันนานแล้วแล้วก็มันเป็นสินค้ามันปีลึก
อืม อืม
พอมันปีลึกเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกผิดเราพยายามที่จะทำให้มันได้แบบราคาให้มันดีที่สุดแล้วก็เอาไปขายให้ลูกค้าแล้วก็ซื่อนะคะแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดอะค่ะก็ไปขายให้ลูกค้าแล้วก็ ให้มันขอกับเพื่อนให้มันได้ราคาให้มันได้มากที่สุดจริงๆแล้วราคามันไม่ได้มากเพราะว่ามันด้วยรุ่นของกระเป๋าด้วยสภาพของกระเป๋าด้วยอะไรแบบนี้ด้วยดังนั้นคือทีเนี้ยข้อที่เราแบบว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราแบบว่า ไม่ชัดเจนก็คือไม่จริงใจก็คือแชทมันหาย
ไม่จริงใจ อืม
แชทมันหายเพราะว่า LINE Premium เนี่ยถ้า LINE มันไม่พรีเมียมเนี่ยแชทมันจะหายไปอัตโนมัติเป็นทุกคนใน1เดือนนั่นแหละเราติดต่อลูกค้าไม่ได้พอติดต่อลูกค้าไม่ได้ได้ก็ไม่สามารถที่จะแบบติดต่อลูกค้าเอาเงินให้ลูกค้าได้ได้ก็รู้สึกว่าอ่ะลูกค้าไม่ติดต่อมาได้ก็เลยแบบรอลูกค้าติดต่อมา ทีนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นเพราะว่าได้ไม่ได้ขายแบรนด์เนมเป็นกิจจลักษณะ นั่นแหละดังนั้นก็คือพอเราก็รอลูกค้าติดต่อมาแล้วก็ทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นไปมันก็รอไปอีก3เดือน ลูกค้าติดต่อมาอีกทีนึงลูกค้าก็ด่าได้แล้ว ลูกค้าพอลูกค้าด่าได้เสร็จปุ๊บทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ ไม่สบายใจแล้วเราก็เลยอยากจะไปตามของให้ลูกค้าคืน มากกว่าที่จะแบบขายของให้ลูกค้าทีนี้ของอ่ะมันตามไม่ได้ เราก็เลยบอกลูกค้าว่าเราเนี่ยไปขายของให้ลูกค้าแล้วนะแล้วเราก็ยินดีที่จะเนี่ยขายได้มากที่สุดได้เท่านี้แล้วก็เราจะโอนเงินให้ลูกค้าแต่ลูกค้าไม่รับ พอลูกค้าไม่รับเสร็จปุ๊บลูกค้าบอกว่าอยากจะได้เงินที่แบบ เต็มจำนวนพอเต็มจำนวนสมมติเราก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสินค้ามันเกิดการขายเป็นมือหนึ่งมือสองมือสามแล้วก็สินค้ามันแบบ มันเป็นการประมูลไปแล้วเป็นการประมูลที่สูงราคาอะไรแบบนี้เราพยายามที่จะแบบคุยด้วยความยืดหยุ่นกันแล้วก็พยายามเคลียร์แล้วแต่ลูกค้าเลือกที่จะใช้กฎหมายในการพูดคุยกันก็ไม่เป็นไรดังนั้นก็คือเราก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการกฎหมายที่จะแบบต่อรองกันค่ะ
เราได้ส่งหลักฐานที่เราขายไปให้ลูกค้าดูไหมคะว่าเราขายจริงๆนะไม่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะได้ส่งให้ดูค่ะ
แล้วคือ
ใช่
ไม่งั้นพี่ถามก่อนตลอดระยะเวลาที่ตุลาพฤศจิกาธันวา3
ลูกค้าก็ไม่รับ
เดือนเขาได้ติดต่อมาไหมอ่ะ
ไม่เลยค่ะ
ก็ติดต่อมามกรากุมภามีนาปลายมีนา
ใช่ค่ะตั้งแต่เอากระเป๋ามาให้ตั้งแต่ตุลาติดต่อมาอีกทีหนึ่งคือเม
มีนาเมษา
ษาเลย
ก็คือผ่านไป6 เดือนก็คือ3 เดือนแรกกับ3 เดือนหลัง
ใช่ ใช่
เราไม่ถามเขาหรอกว่าทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเอากระเป๋ามาฝากให้แล้วนะเพราะถ้ามันหายไปเดือน2
ติดต่อมา
เดือนมันก็ต้องมีความเอ๊ะ
ใช่คือนั่นแหละคือประเด็นคือลูกค้ารู้จักหน้าบ้านเส้นด้าย
อ่า
ถ้าลูกค้ามาตามที่หน้าบ้านแล้วกดออดแล้วเส้นด้ายไม่เปิดให้อันอีกเรื่องนึง หรือว่าลูกค้าแบบว่าโพสหาเส้นด้าย เพราะลูกค้ามีทั้ง DM มีทั้ง Facebook เส้นด้ายเป็นคนสาธารณะ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ได้ไม่สามารถหาลูกค้าเจอได้เพราะว่าได้มีแค่
อืม
LINE แอดของลูกค้าซึ่ง LINE แอดลูกค้าไม่ใช่ชื่อจริงของลูกค้าด้วยเพราะว่าข้อมูลมันถูกลบอัตโนมัตินั่นแหละอันนี้คือเป็นอันเนี้ยได้ไม่ได้โทษลูกค้าว่าลูกค้าแบบว่า ผิดนั้นได้ก็ผิดส่วนหนึ่งได้ขอโทษลูกค้าแล้ววันนั้นที่ได้ติดต่อกลับได้ขอโทษลูกค้าได้คุยอย่างประนีประนอมและได้ก็คุยอย่างดีแต่ว่าลูกค้าเลือกที่จะใช้กฎหมายในการที่จะพูดคุยกันในการที่จะต่อรองไม่เป็นไรค่ะงั้นเราก็เข้าสู่กระบวนการกฎหมายได้เชื่อว่า ได้ทำธุรกิจมาได้มีความจริงใจต่อลูกค้าได้ไม่สามารถที่จะ ฉ้อโกงหรือว่าคดโกงลูกค้าในจำนวนเงินแค่นี้ได้
ได้ยืนยันว่าระหว่าง6 เดือนตลอดมาลูกค้าไม่ได้ติดต่อมาเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของการขายกระเป๋าของเราเลยของเขาเลย
ใช่ค่ะใช่
แต่ว่าไม่มีข่าวว่าได้บอกว่าทำโทรศัพท์หายหรือว่าอะไร
ไม่ให้ไม่มีค่ะ
เออ
ไม่มีโทรศัพท์หายไม่มีโทรศัพท์หายแถมมีข่าวปลอมว่า
อืม
ได้ไปบอกให้ทางร้านหากระเป๋าเทียมเพื่อให้มันเหมือนกันเอามาย้อมแมวให้ลูกค้าอย่างไม่มีคนอย่างได้คือตรงไปตรงมาที่สุดไม่มีค่ะ
อ่า อ่าใช่ อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่คือพอลูกค้าด่าปุ๊บคนอย่างได้อะคือแบบได้ไม่โอเคแล้วพอได้โดนด่าเสร็จปุ๊บได้ก็รู้สึกว่า ได้อะพยายามที่จะให้ผลประโยชน์ลูกค้ามากที่สุดเพราะว่ากระเป๋ามันขายไม่ได้ราคา ได้พยายามที่จะไปขอให้มันได้ราคาให้ได้มากที่สุดเพื่อนก็ช่วย ได้ทำมาแล้วแต่ทีนี้ลูกค้าด่าได้ก็ไม่โอเคที่จะขายของให้แล้วได้ก็เลย อยากจะไปหากระเป๋ามาคืนได้ก็จะเอาเงินเนี้ยกลับไปซื้อกระเป๋าคืนต่อให้มันซื้อมากกว่า150,000ก็ตาม
อืม
แต่ทีนี้กระเป๋ามันหาคืนไม่ได้ได้ก็เลยมาบอกลูกค้าว่าได้ขายกระเป๋าได้เท่านี้นะอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
แต่ลูกค้าไม่รับเงินส่วนนี้
อืม
ลูกค้าอยากจะได้เงินเต็ม
อืม
ซึ่งการจะได้เงินเต็มเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าขนาดเราไปซื้อชาแนลเดินออกจากช็อปยังไม่ได้แกะป้ายเลยเอามาขายต่อยังหายไปเลย 60%
อืมตอนที่ได้คุยกับเขาเดือนเมษาได้ถามเขาไหมว่าทำไมระยะเวลา6 เดือนทำไมถึงไม่ติดต่อกลับมาว่าทำไมถึงไม่เอากระเป๋าตัวเองกระเป๋าเขาออกมาขายสักที
อันนี้ไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าตอนพอเขาแชทมาได้เพิ่งเห็นแชทใช่ไหมคะได้ก็เลยพิมพ์กลับไปบอกว่าโหลูกค้าได้เพิ่งเห็นแชทส่วนอื่นหายไปหมดเลยค่ะใบเนี้ยอยู่ในชั้นศาลที่จะให้ศาลดูว่า
อืม
แชทมันหายไปจริงๆ
อื
แชทมันหายไปหมดเลยแล้วไม่ได้หายเพียงแค่ลูกค้าท่านนี้ท่านเดียวหายทุกคนแม้แต่แบบ
ม
top spender ของได้ที่ซื้อเป็น10 ล้าน5 ล้านก็หายหมดเพราะว่าแชทมันจะหายทุกคนจริงๆค่ะ
อืม
แล้วตอนที่เขามาฝากขายเขาได้บอกไหมคะว่าต้องการราคากระเป๋าประมาณเท่านี้
ไม่ได้พูดค่ะ
แค่ฝากอย่างเดียว
ถูกต้องคือหมายถึงว่าได้เท่าไหร่ก็เอาอะไรแบบนี้ค่ะ
แบบเขามันมีหลักฐานตรงนั้นมาได้เท่าไหร่ก็เอาแต่150,000เพราะมันได้ไม่ถึงมันได้120,000ป่ะที่เราขายได้จริงๆแล้วอะ
เราขายได้จริงๆคือ150,000ค่ะ
แล้วราคากระเป๋าประมาณ300,000
ราคากระเป๋าที่ลูกค้าบิดไปได้สู้ราคาไปได้คือ 298,000 บาท
อ่า อ่าใช่แต่ที่ขายได้150,000
ใช่ ใช่แต่ทีนี้ขายในตลาดคือขายได้150,000แต่จริงๆราคาที่เราเอาลองบิดดูแล้วอ่ะมันบิดได้แค่แสนเดียว
อืม
ซึ่งพอมันบิดได้แค่แสนเดียวอ่ะเรารู้สึกว่าลูกค้าขาดทุนเยอะ
อ่า
เราไม่ขายเราไม่ปล่อยดีกว่าเราก็เห็นใจลูกค้าเราก็เลยเอาไปขายกับเพื่อนอีกร้านหนึ่งแบบช่วยหน่อยตอนแรกได้นะขอเพื่อนบอกว่าขอ200,000นะ
อ่า อืม
เพื่อนว่าไม่ได้จริงๆด้วยกระเป๋ามันปีลึกมันเก่าแล้วด้วยแล้วไซส์ด้วยแล้วสีด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม เขาฟ้องเราก่อนในข้อหา
ยักยอก
และเราฟ้องเขากลับในข้อหาหมิ่นประมาท
หมิ่นประมาท
เออ
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนทุกคนเข้าใจว่า
เราโกง
เส้นด้ายยักยอกและฉ้อโกงเพจทุกเพจลงข่าวว่าเส้นด้ายยักยอกเส้นด้ายฉ้อโกง ซึ่ง ได้ฉ้อโกงอะไรได้ไม่ได้ไปเอากระเป๋าเข้ามาได้ไม่ได้ไปหยิบเอากระเป๋าเข้ามาแล้วเอาไปขายเขาเอากระเป๋าของเขามาให้ได้ที่บ้านเพื่อให้ได้ฝากขายแล้วได้ไม่ได้ขายได้ไม่รู้ว่ากระเป๋าอยู่ที่บ้านถ้าเกิดว่าได้ขายกระเป๋าตั้งแต่วันแรก แล้วได้ไม่ให้เงินเขานั่นคือได้ยักยอกและได้ฉ้อโกงแต่กระเป๋าได้อยู่ที่บ้านตั้งแต่วันแรกจน3 เดือน ได้ถึงมาเห็นของแล้วได้ทำการซื้อทำการขายกระเป๋าแล้วพอจะติดต่อกลับได้ติดต่อกลับไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่เป็นคนสาธารณะเหมือนได้ ถ้าเขาติดต่อกลับมาภายในณตอนนั้นได้ก็คงจะชำระเงินให้เขาเรียบร้อยแล้ว
อืมอันนี้ขึ้นศาลครั้งแรกนัดเมื่อไหร่ครับผมนัดแรก
น่าจะประมาณวันที่15 กรกฎาคมค่ะ
อืม
ใช่คือในตอนนี้คือถ้าเป็นกระบวนการด้านกฎหมายก็คือได้ก็ยินดีที่จะเข้ากระบวนการด้านกฎหมายแล้วก็มีหลักฐานที่จะชี้แจงทางศาลว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะฉ้อโกงหรือยักยอกใดๆเลยเราทำตามกระบวนการต่างๆและรับผิดชอบในหน้าที่ที่เป็นแม่ค้าอย่างดีที่สุดซึ่งได้ก็ต้องบอกตามตรงว่าได้ไม่ใช่แม่ค้าแบรนด์เนมหรือว่าเป็นร้านค้าที่ มืออาชีพคือได้เป็นแค่คนได้เริ่มต้นคือได้เป็นคนที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเยอะแล้วก็มาปล่อยกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองของตัวเองจนมันขายดีแล้วเพื่อนก็มาฝากขายแค่นั้นเองไม่ได้ทำเป็นกิจละเป็นกิจจลักษณะแค่นั้นค่ะ
เอออ่ะถัดไปเรื่องหนึ่งมรสุมไม่หมดเรื่องเพื่อนยังไงบ้างแก๊งเพื่อนเรา
กรุงศรีแตกยังไงคะ
กรุงศรีแตก
เออ
กรุงศรีแตกตอนไหน ยังไม่รู้เลย
อ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นั
ย งงงอยู่เลยว่ากรุงศรีแตกตอนไหนก็พอเห็นปุ๊บก็เลยถามกันนั่งกันอยู่3คนกินข้าวกันอยู่กรุงศรีแตกตอนไหนวะ
เออ
กรุงศรีคืออะไร
เออ
คืออย่างนี้ค่ะคือเราไม่ได้ใช้คำว่าทะเลาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกันเลย
เออ
ยังไม่ได้ถามไถ่กันเลยว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น คือใช้คำว่า ผิดหวังมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดถามไถ่กันสักหน่อยหรือว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะ มึงผิดอย่างนี้นะแล้วไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เสียใจเลยแต่อันเนี้ยคือไม่มีการถามไถ่ไม่มีการพูดถึง ไม่กี่วันเราเพิ่งคุยกันเรื่องส่วนตัวกันอยู่เลย
อืม
แต่ ออกไลน์แบบว่า ทิ้งเรือให้ล่ม อยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันทำให้ได้รู้สึกว่า คำว่าเพื่อนอ่ะมันสำคัญกับได้มากๆจริงๆเพราะว่าได้เป็นคน sensitive เรื่องนี้ ทุกคนน่าจะเคยเห็นได้เวลาเพื่อนมีปัญหาได้จะออกตัวแรงมากแล้วได้จะไม่แคร์ภาพลักษณ์อะไรใดๆเลยแต่ ถ้าพอได้เจอเรื่องแบบนี้ปุ๊บมันได้จะ sensitive มากได้เจอเรื่องดราม่ามันหนักหนาแค่ไหนตลอดระยะเวลา10 ปีที่ได้แบบอยู่ในวงการมาได้ไม่เคยร้องไห้ ได้ไม่เคยดราม่าได้ไม่เคยแบบร้องไห้ฮือขนาดนี้แต่เรื่องเนี้ยคือแบบ มัน hurt มากจริงๆแต่ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วก็มันทำให้ได้รู้ว่า คำว่าเพื่อนเนี่ยเราไม่สามารถเรียกได้กับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดกับเรา ว่าเป็นเพื่อน
เราสะเทือนใจกับคำไหนของนาฟอ่ะพูดเลยที่วันนั้นได้ดูสัมภาษณ์แล้วเราร้องไห้
สะเทือนใจคำว่า คำนี้เลยคือ เราเตือนเขาแล้ว เราดีขึ้นแต่เขาแย่ลง
อืม
คำนี้เลย
อืม
คือ หนูหันไปถามเพื่อนสองคนว่า กูแย่ลงเหรอวะ เพื่อนทั้งสองคนก็บอกว่าไม่ เพราะว่าทุกครั้งที่เพื่อนเตือน ได้นำมาปรับปรุงแล้วได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆก็คือ สังเกตดูว่าดราม่าที่ผ่านมากับดราม่ากระเป๋าได้แทบจะไม่ตอบโต้อะไรเลยปกติได้จะตอบโต้ได้จะแบบเป็นฟืนเป็นไฟขนาดได้โดนเพจปั่นขนาดไหนได้ต้องออกมาเล่าได้ต้องออกมาชี้แจงได้ต้องออกมาฟาดฟันแล้วแต่ว่า ได้นิ่งแล้วก็ได้แบบ ได้ค่อนข้างที่จะฟังเพื่อนมากขึ้น ค่ะ
อันนี้ยอมรับว่าคือแค่ เคือง ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้แตกหัก
คือ ผิดหวังเสียใจ แล้วก็ คง ไม่ เรียกว่าแตกหักไหมก็ คงไม่ยุ่งค่ะ
ไม่ยุ่งก็คือ
ก็คงไม่ยุ่งเลย
ถ้ามองในภาษาพี่คือตัดความสัมพันธ์กับเพื่อนคนนี้เลย
เอาหนูบล็อกไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็คือไม่มีการพูดคุยหรือ หลังจากที่เราร้องไห้เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ถามเขา
ตอนแรกก็กะว่าจะส่งไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เราทะเลาะกันตอนไหน เราไม่โอเคกันเมื่อไหร่ มึงไม่โอเคกับกูตอนไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าพอคิดสักพักทบทวนแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นแล้วก็ ไม่มีประโยชน์
อืม
คือถ้าเกิดแบบ คนเราอ่ะ คำว่าเพื่อนกันต่อให้ไม่สนิทกันก็ตามอ่ะเราไม่ได้แบบทำร้ายกันและกันอ่ะ เราไม่ควรที่จะพูดจาทับถมหรือว่า
อืม
พาทัวร์มาลงเพื่อน ที่เคยเป็นเพื่อนกันนะคะ
เออ อ่าอ่ะแล้วอย่างบูมกับไมมินเขาว่ายังไงบ้างเพื่อนในกรุงศรีของเรา
ก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเขาก็ให้กำลังใจก็อย่างที่คนเห็นค่ะ และเพื่อนหลายๆคนก็ออกมาให้กำลังใจ
อืม
ในเรื่องนี้
แต่เพื่อนสองคนเพื่อนเขาอยากเป็นกาวใจให้เรามันคิดว่ามันจะมีโอกาสไหมหรือว่าต้องรอเวลา
กาวใจไหม คงไม่ค่ะคงไม่คงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเลยค่ะ
เป็นอย่างนี้ก็คือ อ่ะพี่
อยู่ใครอยู่มันดีกว่าค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่พูดถามตรงๆคือตัดน้ำออกจากชีวิตสอดอเลย
ก็คงอยู่ใครอยู่มันดีกว่าเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ แบบสะเทือนใจค่อนข้างที่จะแบบว่า อันตราย
อืมอ่ะหมายถึงอันตรายคือยังไงอ่ะ
ไม่รู้สิคะก็คือแบบว่า
เรามองยังไงเรามองยังไงเมื่อกี้ที่เราพูดคำว่าอันตรายมันมองจากกรณีที่มันเกิดขึ้นมาแล้ววันนี้มันตกตะกอนแล้ว
พี่จะไว้ใจได้เหรอคะ
เออ
พี่จะไว้ใจคนอย่างนี้ได้เหรอ
ยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
เออ มันรู้สึกยังไง
มันเอา
หมายถึงว่าเราจากการที่เรารู้สึกว่านั่งถามตัวเอง
เออ
เออกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เราให้ใจแบบเต็มร้อยเต็มร้อยกับคนคนหนึ่ง เรายังไม่เคยคิดเลยว่าแบบคิดร้ายหรือว่าคิดไม่ดีหรือว่าแบบอะไรนะเราเต็มที่มากๆแต่วันหนึ่งเรามาเจออะไรแบบเนี้ยเราใจมันพังไปแล้วอ่ะพี่คิดว่าเราจะแบบ เราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือว่าเราจะแบบไว้ใจได้อีกรอบได้ไหมอ่ะมันก็เหมือนความสัมพันธ์ของครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์ของแบบคู่รักกันละค่ะเหมือนกัน
อ๋ออืม เออ เอออืม
เราจะไว้ใจได้ไหมเราก็ไม่กล้าไว้ใจแล้ว
เออ
เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะโดนแทงวันไหนเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะพูดอะไรผิดไปแล้วเขาจะโกรธเราเมื่อไหร่เราไม่รู้เลยว่าคนยังแบบนี้จะไม่พอใจเราตอนไหนอะไรแบบเนี้ยเราอยู่แบบนี้เราสบายใจกว่าเราอยู่กับคนที่ พูดจากันรู้เรื่องเราอยู่กับคนที่ศีลเสมอกันเราอยู่กับคนที่ energy เหมือนกันดีกว่าค่ะ
อ้าวแล้วเวลาทำงานถ้าต้องเจอกันทำไงเพราะว่าสายงานมันค่อนข้างคล้ายๆกัน
เจอกันได้ค่ะเจอกันได้
แล้วทำงานร่วมกัน
ทำได้ค่ะทำได้ปกติค่ะ
เออ
ทำงานได้ปกติ
อ่ะเรื่องสุดท้ายเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ความรักตอนนี้คือตอนนี้โสดสนิท
<laughs> คืออย่างมาก
งงไหม
งง
ตอนนี้โสดสนิทเลย
โสดนานหรือยังคะ
โสดโสดโสดมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่แบบรอบนี้คือเป็นโสดที่แบบโสดที่มีความสุขโสดแบบมีความสุขโสดอยู่กับตัวเองโสดกับการทำงานแล้วก็ตอนนี้งานปัง
อ่า
งานปังโอ้โห แบบ มีความสุขไม่ต้องรอแชทใคร ไม่ต้องนอนไม่ต้องแบบโฟกัสใครไม่ต้องแบบไม่ต้องโหยหาไม่เหงา
เออ เออ
ทำงานอยู่กับเพื่อนเพื่อนมาหาเพื่อนมานอนด้วยไม่ต้องรอคนคุยไม่ต้องมีคนคุยไม่ต้องอะไรเลยคือเป็นการโสดที่คือโสดรอบแรกอ่ะคือโสดเรารีบ
อืมอืม อืมอืม
เพราะว่าเราไม่เคยอยู่คนเดียวเรามีแฟนมาตลอด10
อืม
ปีเราก็เลยแบบว่ารีบหาคนมาอยู่ด้วยเพราะว่าเราเหงา แต่รอบนี้คือเราอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว พอเราอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วเราเริ่มรักตัวเองเนี่ยพอรักตัวเองแล้วเป็นไงคะ
สวย
สวย
ใช่ไหม
ผอม อ่า
ผอมลง
อ่า
16 กิโล สวยขึ้นดูแลมีเวลาดูแลตัวเอง
อ่า
ไปทำนู่นทำนี่
อ่า
แล้วก็ออกไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชม แล้วก็มั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นแต่งตัวสนุกขึ้นแล้วก็งานก็ดีเพราะว่าพอเราสวยของก็ขายดี
อ่า เออ
ธุรกิจก็ดีธุรกิจก็ปัง
เออ เออ
ถ่าย product วันแรกทางมาเลเซียและพนมเปญเห็นก็
เออ
ติดต่อมาเลย
เออชุดเลยอ่ะ
ชุดเลย
อ่ะแล้วตอนที่ยังมีแฟนอยู่มันไม่เป็นอย่างนี้เหรอชีวิตนะชีวิตมันเป็นอะไรอ่ะมันดู
มันไม่เป็น มันอ่อมสมิดา
เออทำไมมันโดนราหูอมเหรอหรือว่าไง
มันอ่อมสมิดามัน
เออ
อ๋อมันอ่อมมากเลยเพราะว่าพอเราหมกมุ่นอยู่กับผู้ชาย
ย้อนกลับไปวันนี้เราสวยเราโสดเราแซ่บอย่างเงี้ยแล้วพอเราย้อนกลับไปวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้วันนั้นก็คือเราบ้าผู้ชาย
เออ
ค่ะเราบ้าผู้ชายคือเราผู้ชายมาก่อน
เออ
พอเราจะทำงานเนี่ยปุ๊บเรากลัวแบบว่าเวลางานจะไปแย่งเวลาผู้ชาย
อ๋อก็ให้เวลาผู้ชายก่อนถึงไปงาน
ใช่คือว่าพอเราจะทำงานปุ๊บผู้ชายทำหน้าร้องไห้ปุ๊บเราแบบไม่ทำดีกว่า
เออ เอาเหรอ
ใช่
เออ
เสร็จปุ๊บพอผู้ชายไปปุ๊บนี่ก็ฮึกเหิมเลยทีนี้ เราก็ทำงานเลย
เออ เออ
ทีนี้งานก็ดีตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่มีผู้ชายไม่เป็นไรมีเงินดีกว่า
อืม อืม
เอาเงินเอางานดีกว่าแล้วตอนนี้คือสวยสวยแล้วผู้ชายก็เข้า
เออ
ทั้งผู้ชายเข้าทั้งเงินเข้า happy
แป๊บนึงเมื่อกี้มีผู้ชายเข้าแล้วเหรอ
ผู้ชาย
โสดแป๊บนึง
ก็เข้ามาแต่ยังไม่เลือกไง
เออ
ยังไม่เลือกตอนนี้คือแบบ
เออ
happy ทุกอย่าง
อ่า
ก่อนหน้านี้คือยังไม่สวยตอนนี้คือสวยแล้วเงินก็เข้าผู้ชายก็เข้ามันยังไม่ต้องเลือก
อ่า อ่า เออ
ไปเรื่อยๆแล้วไม่ต้องรอแชทไม่ต้องมีคนคุยไม่ต้องรอใคร
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรให้แบบตัวเองแบบเป็นทุกข์นอนคนเดียวได้อยู่คนเดียวได้
อ่า เออผู้ชายที่เข้ามาเป็นยังไงตอนนี้หมายถึงที่เข้ามาแบบไหนเข้ามาแอลเออหรือว่าเข้ามา
เขาโอ้เข้ามาจริงจังก็มีเข้ามาจริงจังก็มีเข้ามาแอลก็มีเข้ามาทำความรู้จักก็มีเข้ามาเปย์ก็มี
ปกติเราเปย์เขานะ
ปกติเปย์เขามาโดยตลอดพอเปลี่ยนเบอร์เสร็จปุ๊บปั้ง
เขาสิขาแล้ว
เอาแล้ว
เรื่องจริง
เออ
ใช้425 225มาตลอดชีวิตเปย์ผู้ชายมาตลอดชีวิตพอเปลี่ยนเบอร์ปึ้ง
เออ
ผู้ชายเปย์
อืม
เรื่องจริง
อ่า
เกือบ broke แล้ว
เออ
เกือบ broke แล้วเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บผู้ชายเปย์
เออ
อันนี้เรื่องจริง
เออ
ก็นั่นแหละค่ะไม่ได้แบบมาขายความเชื่อนะคะแต่ก็ลองดูถ้าเกิดใครที่เปย์ผู้ชายอยู่ก็ลองเปลี่ยนเบอร์นะคะ25อย่าใช้นะคะใครใช้เป็นผู้หญิงใช้25เลิกใช้ซะนะคะ เลิกใช้นะคะไปหาใช้36
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี25
โอเค อ่ะสุดท้ายแล้วเป็นว่าตั้งแต่ครึ่งปีแรกจนเนี่ยชีวิตเราเป็นยังไงบ้างมันผ่านมรสุมมา
แม่จะบอกให้ว่า มรสุมมันมาตั้งแต่2ปีที่แล้วจนมาราหูย้ายตอนเนี้ยราหูย้ายเมื่อตอนต้นเดือนพฤษภาชีวิตหนูเพิ่งพลิกเมื่อต้นเดือนพฤษภา
เออ
มันเพิ่งดี
เอ
สิ่งดีๆเขาเพิ่งเข้ามาตอนเดือนพฤษภาทุกอย่างทั้งงานทั้ง
เงิน
เงินทั้งสุขภาพทั้งความรักเพิ่งมาพลิกตอนนี้ โอ้โหก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้คือราหูย้ายเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ
อ่า อ่าก็คือเส้นด้ายกลับมาแล้ว
เซ็นได้กลับมาแล้วแล้วตอนนี้เหลือแค่ขึ้นศาลเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอได้แถลงทีเดียวว่าศาลได้จะแพ้หรือชนะ
เออ อืม
ถ้าได้แพ้ได้จะมาบอกเลยได้จะขอโทษลูกค้าแล้วได้จะชำระทุกอย่างแบบเสร็จสรรพให้เรียบร้อยได้จะกราบลูกค้าเลยว่าแบบได้แบบชำระช้าแต่ถ้าได้ชนะ เพจที่ตราหน้าว่าสอดอช่อโกงหรือยักยอกหรือไปอะไรต่างๆจะรับผิดชอบสอดออย่างไรคะ
อ๋อ
ฝากคำถามไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะโอ้โห keyword ดีมาก insert insert
สวยมาก